สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในเมืองนะคะ จะพาไป ตลาดตลาดหน้าร้อนที่ฟินแลนด์เนาะอยู่ไม่ได้มาแบบนานมากเลยหลายเดือนนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินดูนะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เพิ่งเรียนเสร็จนะคะ เดินมาเหนื่อยมาก <laughs> อากาศดีมากเลยนะ วันนี้กี่องศานะเมื่อกี้
Mikä?
แสบนะ
Tänään on ihan hyvä se.
เยอะ
Monta varmaan tässä.
น่าจะประมาณยี่สิบองศานะคะเพื่อนๆ เมื่อคืนน่ะนอนใช่ไหมนอนหลับสบายมากเลยนะคะ แล้วไอ้เสื้อผ้าหมิวนะคะ มันตกมาพากันตื่น นอนไม่หลับเลยทีนี้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะว่ามันตกยังไงนะคะ เหมือนมันพังอ่ะไอ้ตรงที่ใส่เสื้อพวกตักกี้พวกเสื้อแขนยาวนะคะ มันตกลงมากลางดึกอ่ะ เป็นเตียดาวนั้นไปตักแกรอน ริปู
Neljä.
น่าจะประมาณตีสี่นะคะมันตกลงมาโห ตื่นขึ้นมาตกใจมากเลยไม่คิดว่ามีโจรมาขโมยอะไรเงี้ยนะ ถึงแล้วนะคะ ตลาด หน้าร้อน Tämä on minä on tämä esillä vielä. Mitä haluaa mikä? ตลาดใหญ่มากเลยนะคะ ถุงเท้านะคะ โอ้โห อันนี้เท่าไหร่นะโกละแม่ไว้วีเอโร คนเยอะมากเลยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ มิกะนี่มัน บางเหือเนาะ โคละแม่ดู เอ๊ะ What is that?
Aivan. Herneitä. Otetaan pari litraa. Otetaan kaksi.
Mulla on iso. <laughs> Ei muuta.
Ei muuta sitten.
Mä katson vähän. ราสเบอร์รี่นะคะ
Minä
Ei pää on vielä, mutta mä haluan vähän. Ehkä yksi kilo.
Yksi kilo.
Ehkä on pieni vähän. ท้องปลาแซลมอนนะคะ ตลาดยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ยาวแบบ ถึงนู่น
Joo. Ampiainen pois. Kolme euroa.
นั่นไงปลา แซลมอน Ota iso. Niin.
Hei.
Ei.
Joku vekisinippu saisi olla.
Kiisoja vois kuinka monta?
Yksi viisi.
Yksi viisikymmentä joo, nippu.
Joo.
อ๋อเอา kaksi.
Kaksi.
Kaksi. Mikäs?
Mä haluan iso.
Toi tuolta. Toi vai haluatko sä enemmänkin ton? Isompaa vai pienempää?
Joo.
Nää kaksi. Naatit pois.
Voiko leikataanko viimeistä?
Joo, voi leikata.
Joo.
Onko muuta?
Mitä muuta haluaa? Mä en tiedä.
Saako olla muuta?
Ei.
Niin on tämmönen keräsalaatti. Tuolla on Rooman salaatti.
Eikä mä haluan tätä. Joo.
Ää, tossa on tota paksoita.
Joo.
Tämmönen.
Yksi vai?
Joo, yksi.
Joo.
กินกับขนมจีน
Mm.
Basilikkaa on tässä.
อันนี้ต้นพริกนะคะ แล้วก็จะมีต้นแมงลัก
Onko pitää vähän
มีเสื้อผ้าขายด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู <laughs> เสื้อผ้า สิบยูโรนะคะ ก็น่าจะประมาณสี่ร้อยหรือเปล่า เนี่ย สิบยูโรนะคะเพื่อนๆ ตัวหนึ่งอะ ใส่หน้าร้อน ตัวเสื้อร้อนเลย มิกะ มิกะ กางเกงคุณตา ตอนนี้มานั่งดื่มกาแฟนะคะ ของมิกะ แก้วเล็กมากเลย แก้วเล็กเก้าอี้ก็เล็กด้วยนะคะดู บรรยากาศตอนนี้ดีมาก ดูพริกนะคะ สวยมากเลยอะ ปะ กลับบ้านแล้วนะคะ ของขายเยอะมาก พวกเห็ด พวกอะไรเงี้ย ฝั่งโน้น ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะกลับบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ มิวนาก็ได้ถั่วมาเนาะ ถั่วลันเตานะคะ ก็แล้วก็ได้เรดิชนะคะ แล้วก็ผักสลัดนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมิวจะไปกินถั่วให้ดูเนาะ ถั่วหวานนะคะ ถั่วลันเตานั่นเองจะเดี๋ยวจะให้ดู อันนี้ประมาณห้ายูโรนะคะ ลูกใหญ่มาก โอ้โห ลูกใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ย ตอนนี้นะคะมิวก็ถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ทำกับข้าวให้มิกะนะคะ นี่จะห่อไปที่ทำงานเนาะ คืนนี้ อ่า พรุ่งนี้เขาไปทำงานนะคะ มิวก็เลยทำต้มยำไก่นะ ใส่เห็ดเหลืองด้วยนะคะเพื่อนๆ เห็ด เห็ดที่เราไปเก็บมานะ นี่ ไหนอะ นี่นะคะ ที่เราไปเก็บมา ต้มยำไก่ หน้าตาน่ากินมากเลย นี่นะคะ คือของที่ได้มาเนาะ มิวก็ไม่ได้ซื้ออะไรมาเยอะนะคะ ก็ใจจริงนะคะ อยากได้ถั่วนะคะ ก็เลยไปซื้อมาเนาะ นี่นะคะ ถั่วลันเตานะ ใหญ่มากเลย เห็นไหม อันนี้ห้ายูโรนะ ถังหนึ่งก็ประมาณ น่าจะสองร้อยนะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็ได้ท้องปลาแซลมอนมาด้วยนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลเนาะกิโลละสามยูโรนะคะ เงินไทยก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยบาทอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็มี radish ด้วยนะจ๊ะ radish นะคะ ก็กำหนึ่งนะคะ ก็ประมาณหนึ่งยูโรห้าสิบนะคะ เงินไทยก็น่าจะประมาณอ่า ห้าสิบบาทอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ซื้อมาสองนะคะมิวมิวบอกเขาว่ามิวอยากได้อันใหญ่นะลูกใหญ่ๆนะ นี่ก็มีสลัดได้มาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมิวจะมากินอันนี้ให้ดูนะ ถั่วเนาะนี่นะจ๊ะนี่แอบชิมไปแล้วนะคะหนึ่ง หนึ่งลูก นี่ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมถั่วหวานกันนะจ๊ะนี่ก็คือถั่วลันเตานะ ซื้อมาเนาะ ส่วนอันเนี้ยมิวว่าจะทำน้ำยากะทินะคะ กินกับขนมจีนนะคะเนี่ยซื้อมาเนาะ เพราะว่าตอนรอบที่แล้วซื้อมาก็ยังกินไม่หมดนะ ที่ทำปลาแดดเดียวนะคะ เมื่อวานน้องสาวมิกะมาบ้านนะคะเขาก็เลย อันนี้เป็นเขาบอกว่าให้เป็นของขวัญวันเกิดต่อ <laughs> ย้อนหลังนะคะ ก็จะมีพวกช็อกโกแลตแล้วก็มีพวกที่มาร์กหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมเนี่ย พวกเทียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็ ให้ดอกไม้มานะจ๊ะ มาค่ะ มาชิมกัน ใหญ่มากเลยนะ เขาก็จะมีขายสี่ยูโรต่อหนึ่งลิตรนะคะ หนึ่งลิตรก็คือหนึ่งกระป๋องอะ ดูข้างใน ลูกใหญ่มาก กำลังหุงข้าวนะคะ เพราะว่าทำต้มยำเสร็จไป ต้มยำไก่ให้มิกะ หืม หวานมาก ของขายเยอะนะคะ ที่เราไปเมื่อกี้ แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเยอะ คนเยอะมาก ส่วนมากก็จะเป็น คนสูงอายุแล้วนะคะ เขาไปนั่งดื่มกาแฟกาแฟเดินอะไรเงี้ย เห็น อ่า คนฟิน น่าจะอายุเยอะแล้วนะคะ เขามีน้องหมาเนาะ มีเพื่อนเขาสองคนค่ะ แล้วก็ ใส่น้องหมานะคะ ในที่รถเข็นนะคะ ของเด็กนะคะ เหมือนเป็นลูกเลยอะ่ะ มันก็น่ารักดีนะคะ หมิวบอกเฮ้ยเธอไม่กล้าดูดิอะไรเงี้ย <laughs> น่ารักมาก เดินลากเหมือน เหมือนลูกนะคะ นั่งบนรถเข็นแล้วก็ลากเดินอะไรเงี้ย เออ น้องหมาก็ยืนแบบน่ารักมาก หวานมาก ลูกใหญ่มากเลยนะ ตอนที่หมิวไปเก็บบลูเบอรี่อ่ะ มีคนฟินนะคะ เขาปลูกถั่วนะเยอะมากเลยเป็นไร่เลยนะคะ มิกาบอกเธอตอนกลางคืนป่ะเรามา <laughs> มาแอบเก็บ แอบเก็บถั่ว ดู โอ้โห อืม แน่นมาก มีหัวปลา มีของขายเยอะ แต่ที่เนี่ยส่วนมากจะเป็นผลไม้หน้าร้อนนะคะ แล้วก็มี เชอร์รี่ มีมะยมฝรั่งขายด้วยนะคะ กูสเบอรี่อะ ของขายเยอะส่วนมากก็จะเป็นผลไม้ สตรอเบอรี่อะไรเงี้ย แต่พวกเนื้อสัตว์อะไรไม่ค่อยมี มีแค่ปลาแซลมอนอะ อร่อย หืม กรอบมาก วันนี้นะคะ ไปโรงเรียนเนาะ ไปตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะ ก็แปดโมงสิบห้าเนาะ เขามี present งานนะคะ งานกลุ่มนะคะ กลุ่มมิวนะคะ ก็ไม่มาเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ขนาดอยู่บ้านใกล้ๆโรงเรียนนะ แต่เขาไม่มา มีการโทรใน ในกลุ่ม กลุ่มเขาเรียกอะไร ในกลุ่มออนไลน์ โทรมาว่าฉันทำไมฉันไม่ได้อะไรเงี้ย ทั้งๆที่วันนี้นะคะ ต้องมาโรงเรียนทุกคนอะ แต่เขาไม่มา มิวก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนวันที่สิบนะคะ มิวจะต้อง present งานอะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาไหม ถ้าไม่มาคือต้อง present คนเดียวอะไรเงี้ยเออ ไม่มาหลายคนนะ เหมือนตอนทำงานก็ ไม่เคยเจอกันเลย พอเราทำ เราทำเสร็จก่อนเขาแล้วนะคะ แล้วเขาก็ ส่งงานมาให้เรา แล้วก็ให้หมิวนะคะ เอาใส่ด้วยกัน เขาบอกว่าเขาทำ PowerPoint ไม่เป็น เขาก็เลยให้หมิวจัดการเกี่ยวกับ PowerPoint อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราทำเสร็จแล้วเราต้องมาเปลี่ยน เพื่อเขาคนเดียวอะไรเงี้ย วันนี้ลูกใหญ่มาก แค่ให้เปลี่ยนเป็น background เป็นสีอื่นอะไรเงี้ย เขาก็ไม่เอานะ บอกไม่ ฉันไม่เอา ฉันจะเอาวันนี้ ฉันจะเอาวันนี้ เราก็ต้องยอมเสียสละ ทำไมอ่ะ คิดดูอะ ทั้งๆที่เราก็เสร็จก่อนแล้วอะไรเงี้ย เออ มันก็เลยขี้เกียจมีปัญหาก็เลยเออ ก๊อปของเราไปใส่กับเขา <laughs> ทำไม ที่จริงเรื่องเนี้ยต้องทำด้วยกันนะ เหมือนมาคุยกันว่าเออจะทำนู่นนี่นั่น พอบอกว่าเธอทำอันนี้นะ อันเนี้ยฉันทำ ฉันทำเนี้ยเพราะว่าฉันมีประสบการณ์ ลูกฉันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย เขาเรียกว่าโรคสมาธิสั้นเนาะ ฉันมีประสบการณ์ ฉันจะเอาอันนี้ เธอก็ไปหาในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยนะ เออ มันก็เลย เออ เออ แล้วแต่ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไง วันนี้เพื่อนนินทาเต็มเลยนะคะ ทำไมอยู่ใกล้ตรงนี้เอง ทำไมไม่มาอะไรเงี้ย ทั้งๆที่วันนี้เพื่อน present งาน ทำไม อ่า ไม่มาฟัง ไม่มาอะไรเงี้ยนะ เออ เอา ตกเลย หรือมีงานต้องทำอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตู้ใส่เสื้อผ้าตักกี้นะก็คือเสื้อแขนยาวนะคะมันตกลงมานะ เหมือนมัน น็อตมันหลุดหรือเปล่านะคะ เมื่อคืนตีสี่โอ้โห พากันนอนตื่นแบบตกใจมากเลยไม่คิดว่ามีโจรขึ้นบ้านอะ <laughs> สภาพตอนนี้แบบ ที่ไม่มีที่ไว้เสื้อแขนยาวนะ <laughs> อิ่มมาก ลูกใหญ่มากเลยนะ มิวนะคะก็จะไปกินข้าวก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะ วันนี้พาเพื่อนๆไปตลาดหน้าร้อนที่ฟินแลนด์เนาะ แล้วก็มาชิม herne ก็คือนี่เลย ถั่วนะ ถั่วหวาน ถั่วลันเตาอ่ะ Sano herne vai tämä, mikä, mikä nimi นะคะ ถั่วนะ ลูกใหญ่มาก ก็ไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ช่องหมิวด้วยนะคะ ถ้าว่างๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเก็บเห็ด มิกะทำงานพรุ่งนี้แล้วก็หยุดอีกทีน่าจะวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวก็ จะพาเพื่อนๆไปเก็บเห็ดนะคะ แต่ยังไม่ใช่วันนี้เนาะ เจอกันใหม่นะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ